ด้านรถข้าง
อยากจะดูแบบ
ผู้ชายสวยๆ
เลย เดี๋ยวจะเข้าไปทำความรู้จักซะหน่อย
พี่จ๊ะ
ไปเข้าหญิงลุงอนุความรู้จักกับเขาเลยนะ
ผู้หญิง ดำๆนี้หายากหลาน
หนูชอบพี่มากที่สุดเลย อยู่เยอะๆเลยนะ
ขอโทษครับไม่ใช่ ตกใจเขาไม่ต้อง
ใครก็ไม่รู้ แม่น้ำ
ดวงเก้าดวงเก้ารับรางวัลด้วยดวงเก้า
ขอโทษเธอ นะน้อง
ได้ค่ายาแล้ว
อย่า เพิ่งร้อง โวยวาย ที่ลืมตน ลืมตาย เพราะพี่ไม่ แต่ต้อง เธอ ช่างสวย เหลือเกินขอสรรเสริญ ความสวย เสมือนมีโชคอำนวย
ชอบจังเลย
มาเจอความสวย
คนไหน ไอ้เท่า
ของน้อง ดูเรือนร่างเหมือนนางแบบที่จึง ต้องแอบมามอง
จะวิ่งหนีทำไมเล่า มึงชอบบอกเข้าไปขอเบอร์เขาขอแล้วแต่เขาเร็วสิ
ไม่สวยเหมือนนางแบบ
อายอะไรเราไปดิ
ไม่ใจอ่อนแย่สิ ตายแล้ว